วันนี้ก็เสาร์อาทิตย์แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปตทอยากเชิญชวนนะคะ ไปร่วมชมการแสดงละครเพลงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ Still on My Mind ในดวงใจนิรันดร์ณสวนเปรมประชาวนารักษ์ฟรีนะงานนี้บอกเลย เขาบอกการแสดงเป็นการถ่ายทอดพระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่านเหล่านักแสดงคุณภาพเป็นการแสดงบัลเล่ต์ที่ละเมียดงดงามมาก โดยคณะผู้สร้างสรรค์ระดับประเทศนะคะ แล้วก็ในการแสดงครั้งนี้นะคะตระการตาไปกับเทคนิคที่ชื่อว่า projection mapping บนต้นไทรยักษ์มีต้นไทรยักษ์เห็นไหมดูภาพบนจอแล้วก็มีแสงสีเสียงอะไรต่างๆด้วย
โอเคเออ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไปชมได้วันไหนที่ไหน
ก็ถ้านับจากวันนี้ไปนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปตั้งแต่ สี่โมงเย็นไปถึง สามทุ่มนะคะ สถานที่สวนเปรมประชาวนารักษ์เขตหลักสี่ที่สำคัญอยากจะให้สแกนลงทะเบียนไปก่อนล่วงหน้าบนหน้าจออยู่นะคะ
โอเค
แล้วก็เข้างานได้เลย ถ้าสแกนลงทะเบียนนะ ชื่อนามสกุลปุ๊บเข้างานที่สำคัญคือฟรีค่ะพี่ดนัย
สั้นๆนะ เขาให้เปิดเข้าชมเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
รวมทั้งสิ้นสามเสาร์อาทิตย์ด้วยกัน
ค่ะ
ประกอบด้วยเสาร์อาทิตย์ที่ สิบ สิบเอ็ด เสาร์อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิบแปด
ก็เริ่มแต่ที่นี้ล่ะ
และเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เริ่มกันตั้งแต่ สี่โมงเย็นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสแกน คิว อาร์ Code บนจอ
แล้วคุณโชว์ปุ๊บคุณก็จะเข้างานได้ฟรี
ก็ยืนยันนะงานนี้พลาดไม่ได้
ไปดูมายัง ยัง แต่เดี๋ยวจะไปดูแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง <laughs> เพิ่งลงทะเบียนไป อืม
เขาเชิญ
อืม
แต่ไม่ได้ไปดูวันนั้น
อืม อ่ะ
เพราะติดธุระจริงๆเอาละครับ
อืม
วันนี้วันของผม
วันนี้หมดเวลา อ่าวันของคุณดนัยต้องปล่อยต้องปล่อย
ดังนั้นผมหลังจากนี้ผมก็จะไปใช้ชีวิตของผมตามวิธีของผมแล้ว
เดี๋ยวดูหน้าตามีความสุขมากเลยนะ
ทุกวันศุกร์ผมสุขอยู่แล้ว
อ่า เพราะฉะนั้น
ไปกันก่อน
ลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ